สวัสดีค่ะโบ๊ทคุยกับนักเรียนโบ๊ทคนหนึ่งนะคะ นักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนอยากมีแฟนฝรั่งด้วยนะคะ ก็ไปคุยกับฝรั่งอยู่นะคะ ในขณะที่ภาษาอังกฤษยังไม่เก่งก็เรียนไปด้วย นักเรียนบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขามาด่าหนู เพราะว่าหนูตอบเขาช้า แล้วหนูตอบไปเขาก็ไม่เข้าใจ แล้วหนูก็ไม่ตอบเขาอีกเลย เขาก็หายไปพักหนึ่งนะคะ ภายในวันเดียวกันนี่แหละ เขาก็ส่งข้อความกลับมาบอกว่า ไอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงไทยถึงไม่เรียนภาษาอังกฤษ และพูดภาษาอังกฤษให้ได้ จะได้มาคุยกับพวกฉันเนี่ย แล้วน้องก็ไม่ได้ตอบอะไรไปนะคะโบ๊ทบอกน้องไปว่า ถ้าเป็นป้าโอ๊ตนะ โบ๊ทจะตอบไปว่า แล้วทำไม ต่างชาติแบบยูอ่ะไม่เรียนภาษาไทยมาคุยกับคนไทยอย่างฉันบ้างล่ะ <laughs> คือน้องเนี่ยคิดไม่ทัน แล้วภาษาอังกฤษน้องก็ไม่แข็งแรงนะคะ น้องเข้าใจข้อความที่ฝรั่งส่งมา พอน้องไปหาความหมายโบ๊ทบอกน้องไปว่าครั้งต่อไปนะ ถ้าเจอผู้ชายแบบนี้อีกให้ส่งข้อความมาให้โบ๊ทเลยโบ๊ทจะตอบให้นะคะป้าโบ๊ทบอกน้องไปว่าผู้ชายแบบนี้นะ ไม่ต้องใส่ใจนะคะ ไม่ต้องติดต่อ ไม่ต้องคบ ไม่ต้องรู้จักแม้กระทั่งเป็นเพื่อนไม่ต้องเลยนะคะ ผู้ชายดีๆยังมีนะคะ ผู้ชายดีๆเขาจะเข้าใจ ผู้ชายดีๆเขาตระหนักได้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งทุกคน แล้วเขาก็จะพยายามนะคะ ผู้ชายที่พูดแบบนี้เป็นผู้ชายทัศนวิสัยแคบ เพราะตัวเองมาคุยกับผู้หญิงไทย ตัวเองต้องรู้ด้วยสิว่าผู้หญิงไทยอ่ะภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เก่งทุกคน ตัวเองก็ต้องอดทน ไม่ใช่ต่อว่าแบบนี้ ที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่า แล้วผู้ชายเขาผิดตรงไหนล่ะ ก็เขาเป็นฝรั่ง เราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขาไหม ก็ไม่ได้บอกว่าเขาผิด แล้วก็ไม่ได้บอกว่าความคิดของเขาผิด บอกให้รู้ว่าผู้ชายแบบนี้ เราไม่อยากยุ่งเกี่ยวไงคะ ผู้ชายที่ทัศนคติแคบๆ คิดถึงแต่ตัวเองนะคะ พูดไปแล้วตรงกับใครที่เป็นผู้หญิงไทย <laughs> แล้วคิดถึงตัวเองแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ อีกคนนึงนะคะ น้องคนเดียวกันนี่แหละ ติดต่อกับผู้ชายอีกคนนึง ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคุยกับน้องอยู่เป็นช่วงหนึ่ง แล้วเขาก็หายไปหลายเดือนเลย น้องบอกนะ น้องก็เฉยๆนะคะ น้องอยากฝึกภาษาอังกฤษก่อนเบื้องต้น ส่วนจะเป็นแฟนหรือเปล่าก็แล้วแต่ว่าจะสื่อสารกันได้เข้าใจแค่ไหน ผู้ชายอยากติดต่อแค่ไหนน้องชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ ก็มีการวิดีโอกันด้วยนะคะ คุยเท่าที่คุยได้เบาะเบาะแบะแบะไป แชทมาน้องก็จะใช้วิธีเปิดหาความหมายคำนะคะ ผู้ชายบอกว่าเมื่อถึงวันที่ฉันมาที่ประเทศไทย เธอต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้แล้วนะ เพราะว่าน้องอ่ะเล่าให้เขาฟังว่าน้องกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะแชทมาก็จะมีการถามว่าเธอทำอะไรอยู่เงี้ยน้องก็บอกฉันกำลังทำการบ้านอยู่ฉันเรียนภาษาอังกฤษเล่าให้ฟังว่าไปนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ถึงได้บอกมาแบบนี้ไงว่า เมื่อถึงวันที่ฉันมาภาษาอังกฤษเธอต้องเก่งนะ แบบนี้ค่ะทำความรู้จักกับเขาได้นะคะ เพราะเขาอะไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเองว่าทำไมเธอไม่เรียนภาษาอังกฤษมาคุยกับฉัน เขากำลังชื่นชมว่าเธอกำลังเรียนภาษาอังกฤษเพื่อจะมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องไง อันเนี้ยดีค่ะ ใครที่หาผู้ชายรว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 ยนะคะ สายวิดีโอที่อดไปดูนะ คนที่เป็นโค้ชสายฝอ <laughs> ในหัวข้อทำยังไงให้ผู้ชายรวยหันมามองทำยังไงให้ผู้ชายรวยสนใจทำยังไงให้ได้ผู้ชายรวยโบ๊ทไม่ได้ไปฟังทุกคนพูดหรอกค่ะ เพราะโบ๊ทอะไม่สนใจนะคะโบ๊ทอ่านหัวข้อแล้วก็เข้าไปฟังบ้างบางคนแนะนำแบบที่โบ๊ทไม่โอเคนะคะ ในวิธีของโบ๊ทที่โบ๊ทพูดในช่องนี้แล้วก็แนะนำเล่าให้ฟังคนฟังก็เอาไปพิจารณาเองนะคะโป๊ทไม่แนะนำให้คุณมุ่งไปที่ผู้ชายรวยโป๊ทแนะนำให้คุณพิจารณาการพิจารณาก็คือคุณต้องคุยกับเขาทำความรู้จักเขาถามคำถามเขาให้เขาวิดีโอให้ดูให้เขาส่งภาพให้ดูหลากหลายอย่างที่เอามาประกอบในการพิจารณานะคะว่าเขามีการเงินเป็นยังไงและก็ต้อง balance กับค่าใช้จ่ายของเขาด้วยการเงินเยอะกว่าหรือค่าใช้จ่ายเยอะกว่าหรือพอๆกันหรือค่าใช้จ่ายไม่เยอะมีการเงินเหลือมากกว่าการจ่าย คุณจะได้นึกว่า อยู่กับคนนี้แล้วคุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะถ้าคุณได้คนที่รวยมากๆจริงๆเป็นกำไรค่ะแต่เดี๋ยวก่อนคุณต้องได้คนที่เขารวยมากๆจริงๆและยินดีจะให้เงินคุณใช้ด้วยเป็นกำไรจริงๆเหมือนกันค่ะจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะแนะนำให้เลือกแล้วก็พิจารณาผู้ชายที่การเงินดีแล้วคุณก็คุยกับเขาว่าการเงินเขาดีหนี้สินเขาไม่ได้เยอะเมื่อไปอยู่ด้วยกันกับเขาแล้วจะให้เงินใช้บ้างหรือเราจะต้องไปช่วยเหลือเขาเรื่องค่าใช้จ่ายหรืออย่างไรที่คุณโอเคนะคะใครที่การเงินไม่ดีเลยแนะนำว่าอย่าเลือกเพราะคุณจะมีชีวิตที่ลำบากกว่าตอนที่คุณอยู่ที่ไทยนะคะใครที่คิดว่าชีวิตตัวเองลำบากมากเหลือเกินอยากได้ผู้ชายที่ช่วยเรื่องการเงินหรือมีการเงินที่ดีและทำให้ชีวิตดีขึ้นคุณต้องทำความรู้จักเขาและได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเงินเขาให้แน่ใจว่าคุณจะได้ผู้ชายที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นอีกนะคะคุณอยากได้ผู้ชายรวยคุณต้องมองตัวเองด้วยว่าแล้วคุณเป็นยังไงที่ผู้ชายรวยเขาจะมองโปยกตัวอย่างให้น้องฟังว่าผู้ชายที่รวยๆอ่ะนึกเอาคิดว่า เขาจะมองผู้หญิงที่จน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 มากๆ แล้วก็ไม่มีชีวิตที่เหมือนเขาไหมสังคมที่ไปร่วมที่ไปเจอผู้คนน่ะของผู้ชายรวยกับของเราเนี่ยใกล้กันแค่ไหนจะมีโอกาสได้ใช้ร่วมกันได้ดีแค่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ หรือใครที่มีความทะเยอทะยานแล้วปรับขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีของคุณ หากคุณได้ผู้ชายที่เขารวยและมีสังคมที่ห่างจากสังคมที่คุณมี แล้วคุณก็ได้ไปใช้ชีวิตกับเขา เขาก็โอเคกับคุณ แล้วคุณก็ปรับตัวเองขึ้นไปได้ มีตัวอย่างของผู้หญิงให้ดูนะคะ หลายคนเหมือนกัน เป็นผู้หญิงที่ออกรายการทีวี ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้คนหลายคนสนใจแล้วก็นึกแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เยอะแยะเลยค่ะ โป๊ดไม่กล่าวนะ โป๊ดเคยกล่าวไปแล้ว <laughs> หลายๆคนเลยนะคะ คุณมองตัวเองให้ดี แล้วคุณก็ถามตัวเองให้แน่ๆว่าคุณอยากได้ผู้ชายรวยจนคุณลืมนึกถึงตัวเองเลยหรือเปล่าว่าแล้วฉันล่ะเป็นคนแบบไหน แล้วฉันน่ะจะทำยังไงให้ฉันมีชีวิตเหมือนคนที่ได้สามีดีๆและดูแลไม่ใช่คนที่ได้สามีมาแบบที่อยากได้แล้วสามีไม่ได้ให้เกียรติไม่ได้ดูแลเลยนะคะ มีหลายอย่างที่ต้องคิดต้องพิจารณานะคะ ถ้าคุณคิดได้คุณเลือกได้ดี ได้ถูกใจ ได้คนที่ใช่ ได้คนที่การเงินดี หรือเป็นคนที่รวยจริงๆ ปกก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ ตัวใครตัวมันจ้า ชีวิตใครชีวิตมัน <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ